ตัวถังทำจากไทเทเนียมจริงๆ นี่เลย Design Language แบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ตัดขอบตัดมน อย่างนี้เลย บางแบบนี้ เหมือนกันเลย ยี่สิบ ปีที่แล้ว คีย์บอร์ดไงพี่ คีย์บอร์ดเนี้ยใหม่ล่าสุดเลย Apple เปลี่ยนกลับมาใช้คีย์บอร์ดแบบปุ่ม อ้าว ยี่สิบ ปีที่แล้วใช้ปุ่มนี่ ครับ สวัสดีชาว Civilize IT ครับ พบกับพุทธเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันหลังจาก Apple Event นะครับ October ช่วงนี้ Apple เนี่ย announce สินค้ารัวๆเลยนะ เพิ่งออก iPhone ตัว iPhone สิบสาม Pro Pro Max ไปเองนะครับ ล่าสุดเลยก็ announce Apple Event นะครับ October เมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ จะมีอะไรใหม่เดี๋ยววันนี้ Civilize IT มาขยี้ให้ดูว่ามันใหม่จริงไหมหรือว่าเรื่องเก่าเล่าใหม่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันสำหรับสินค้าตัวแรกนะครับก็คือ HomePod ครับ HomePod เนี่ยเป็น speaker บลูทูธอย่างเงี้ยนะครับ เสียบกับไฟบ้านต่อกับ Wi-Fi ของ Apple ครับ ก็มีหน้าที่เป็นตัว Smart Home แหละนะครับ มีให้เลือกเพิ่งจะ announce นะครับให้ว่าให้มีให้เลือกหลายสีครับ สาเหตุที่มันต้องมีหลายๆสีเนี่ยเพื่อให้ทราบว่าเราวางไว้ที่ห้องไหนนะครับ ห้องรับแขกตัวหนึ่งห้องทานข้าวตัวหนึ่งจะได้ไม่สลับกันนะครับ Apple วางจำหน่าย HomePod ตัวนี้นะครับ ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่เพิ่งมาคิดเปลี่ยนสีได้นะครับผม สี่ ปีให้หลัง บอกว่าเออเดี๋ยวเธอจะสับสนนะ เดี๋ยวฉันเพิ่มสีให้เธอหน่อยดีกว่า ในขณะที่ตัว Google Home Mini ตัวนี้นะครับ ออกเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เขาออกมาเขาก็ออกมาหลายๆสีแบบนี้เลย เขาทำไมเขาคิดได้ ทำไมเขาทราบว่าต้องออกมาแบบนี้ ทำไมเขาไม่กัก อันนี้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย solution เนี่ย มันรองรับตั้งนานแล้วนะ ทั้ง Netflix ครับผม YouTube Spotify แล้วก็ตัว Philips Hue เอาไว้เปิดไฟ ควบคุมบ้าน Smart Home ต่างๆ มันรองรับมาตั้งนานแล้วนะครับ ทำไม Apple ถึงไม่ได้สนใจไอตัว Smart Home ตัวนี้ใน portfolio ของเขาเลยเพิ่งมาเปลี่ยนสีให้นะ ฟังก์ชันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าแรกเลยที่ Apple นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใน Event ครั้งนี้
อย่างที่สองนะครับก็คือหูฟัง AirPods รุ่นใหม่ Generation ใหม่ครับ เราก็ต้องเล่ากันถึงเทคโนโลยีบลูทูธนะครับ Stereo Bluetooth เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า แล้วนะครับ standard ของ Stereo Bluetooth ชื่อว่า เอ ทู ดี พี นะครับ Advanced Audio Distribution Profile เมื่อก่อนเนี่ย หูฟังบลูทูธเนี่ยจะมีแค่ mono เท่านั้นนะครับ จะมีแค่ข้างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อปี สองพันห้า ครับ สองพันห้า สองพันหก เนี่ย ก็มี สาม บริษัท announce ออกมา ก็มี Moto นะครับ ตัวนี้นะครับ เอช ที แปดสองศูนย์ ตัวนี้เลยนะ บรรพบุรุษของบลูทูธเลยนะครับผม แล้วก็ตัว Nokia ครับผมก็จะมีตัว บี เอช หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ Jabra ครับ บี ที หกสองศูนย์ พวกนี้จะเป็นบลูทูธเวอร์ชันแค่ สองจุดหนึ่ง เองนะครับ แต่เขา ติดโปรไฟล์ เอ ทู ดี พี มาให้แล้ว ก็คือเป็นสเตอริโอซ้ายขวาแยก channel ได้ แล้วก็เป็นบลูทูธคลาสหนึ่งด้วย ก็คือ อระยะทางในการส่งครับ รับ หนึ่งร้อย เมตร โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ส่งได้ไกลมาก นั่นหมายความว่า สิบห้า ปีให้หลังนะครับผม AirPods เนี่ย Apple เพิ่งมา announce AirPods เองอยู่บนเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ซึ่งคนอื่นเขาก็วิวัฒนาการไปทั่วแล้วนะครับผม มันก็ไม่ได้มีความ แตกต่างอะไรมากมายนะครับ ตัว AirPods ตัวล่าสุดเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเป็น Dolby Atmos เข้ามา อันนี้ต้องยอมรับว่าใหม่จริงๆ แต่จะมีสักกี่เพลงในหมื่นๆเพลงที่เราฟังเนี่ยจะมีสักกี่เพลงที่มี Dolby Atmos คุณซื้อมาเพื่อฟังเพลง Doja Cat เพลงเดียวอย่างเงี้ยหรอ มันก็ยังไม่สามารถที่จะ drive ได้นะครับ แล้วประกอบกับ Product Line ของ Apple ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะมีเป็นแบบว่ารูปทรงอย่างนี้นะ driver ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น True Wireless เนาะ โอเค แล้วก็มีเป็น AirPods Max ซึ่งถามว่า เรามีความจำเป็นหรือยังที่เราจะต้องเปลี่ยนณตอนนี้ หรือว่ารีบไปใช้ Apple นะตอนนี้ ผมเองจากคนที่เคยใช้สเตอริโอบลูทูธแบบนี้มาเป็น สิบ เครื่องแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ใช้เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนซีรีส์มาเรื่อยๆ มองว่ากลับมองว่า Apple เนี่ยเป็นผู้ตามด้านเทคโนโลยีพวกสเตอริโอบลูทูธนะ คือเขาตามคนอื่นไม่ทันเลย เขามาทีหลังเขาช้ามากนะครับ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ กับ AirPods ตัวใหม่ ครับพอคุยมาถึงตรงนี้ ทุกคนก็ต้องบอกว่าพี่ เออมันก็มีเรื่องใหม่นะ อย่างเช่นชิปประมวลผลไง Apple Silicon พี่ไม่เห็นหรอว่า Apple Silicon เนี่ย Apple เขาเพิ่งออกเองเมื่อปีที่แล้ว โอ้โห ตัวนี้เจ๋งมาก อ่ะ ปรากฏว่าจริงๆแล้ว Apple ผลิตชิปมานานมากแล้วนะครับ ย้อนอดีตกลับไปต้องย้อนกลับไปสมัย PowerPC G สาม นะครับ รุ่น Mac สีน้ำทะเลเนาะ รุ่นนี้นะ รุ่นสีน้ำทะเลเนาะ โอเค สมัยนี้เลย นะครับ สมัยที่ iMac ยังเป็น Candy Bar อย่างนี้นะ สีๆอย่างนี้ ปรากฏว่า เขาก็ร่วมกันผลิตกับตัว ไอ บี เอ็ม แล้วก็ Motorola แล้วก็มี Apple ไป partner ครับ ก็เลยทำให้เข้าใจว่า ตัวชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ย เปรียบเสมือนที่เขาเอาเนามาตอนนั้นน่ะเหมือนกับตอนนั้นกำลังขาย PowerPC G สาม อยู่ ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยละกันเนาะจะขึ้นปี สองพัน โอ้โห เขาเอา PowerPC G โฟร์ มา ชิปเขาใช้คำว่า Velocity Engine นี่นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็มีด้วยนะ โหเขาเขียนไว้อย่างดีเลย Velocity Engine นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ก็คือ Apple เนี่ยครับเขาจะคุยกันที่เขาจะไม่คุยกันเมกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัดเมกะเฮิรตซ์ตัดตัวเลข clock สัญญาณนาฬิกาทิ้งไปเลย เขาคุยกันที่การประมวลผล คำว่า Velocity Engine ของ PowerMac จี โฟร์ มันได้มาได้ยังไง มันเป็นชิปแรก ๆ ที่สามารถประมวลผลได้ หนึ่งพัน ล้านคำสั่งนะครับผมต่อวินาทีก็คือ หนึ่ง gigaflop นะครับผม สมัยนั้นถือว่าเยอะมากนะครับผม สมัยนี้ จี พี ยู ที่เราใช้กัน GeForce จะไปกี่ gigaflop teraflop กันไปแล้วเนาะ แต่สมัยปี สองพัน เนี่ยมันถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมาก ในวันนี้ M วัน Pro นะครับ และ M วัน Max เนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ PowerMac G โฟร์ นั่นเอง ก็คือ อ๋อ เรากำลังจะเปลี่ยนรุ่นที่แรงขึ้น ด้วยสถาปัตยกรรมใหม่ จบไหม จบ แล้วก็ไอ้ค่าการวัดค่าพลังงานเนี่ย ที่มันเป็นแถบพลังเนี่ยมันใช้มานานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ในเมื่อ ชิปที่ Apple พัฒนามา มันไม่ใช่ชิป Intel ไม่ใช่ชิป พี ซี มันวัดกันด้วยเมกะเฮิรตซ์ไม่ได้ ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไอ้แถบพลังอย่างนี้นะครับ มันก็เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะ ว่า Apple เนี่ยสามารถ render ภาพได้ สามารถจะทำ Photoshop ได้ ส่วนใหญ่จะวัดกันที่ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ตัว Photoshop ตัวงานกราฟิกเป็นหลัก ว่ามันเร็วกว่าแค่ไหน นี่ผมให้ดูนะ อันนี้เป็นตัวสีน้ำทะเลแต่เป็นเวอร์ชั่น สามร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ที่เขาออกมาใหม่ปี เก้าสิบเก้า นะครับ เขาก็จะเอา iMac ไปเทียบกับ Pentium ทรี เห็นไหมครับ ว่าประสิทธิภาพมันดีกว่า หรือเอา iMac ไปเทียบกับตัว Compaq Presario นะครับ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ Home Use Baseline สมัยนั้น ว่าชิปที่เขาผลิตมาเนี่ยมันมีคุณภาพนะ มันมีความเร็วนะ เออ ด้วย วัดกันไม่ได้ด้วยเมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล เรื่องชิปไปแล้วนะครับ ถัดมาก็ Product ใหม่ล่าสุดที่เขาเปิดตัว ในครั้งนี้เลยนะ ก็จะเห็นว่าใน demo คนของ Apple เองยังใช้คำว่าโน้ตบุ๊กและแล็ปท็อปปนกันนะครับ ก็ก็ปกติเขาจะเรียกแต่แล็ปท็อปเนาะแต่เขาก็ยอมเรียกตามคนเอเชียแบบพวกเราว่ามันคือโน้ตบุ๊กเนาะเราเห็นดีไซน์ MacBookPro ตัวนี้เราว้าวมาก แต่นั่นแสดงว่าเราเกิดไม่ทันสิ่งที่เรียกว่า PowerBook จี โฟร์ นะครับ ในยุคนั้นนะ แล้วก็มีตัว PowerBook ที่เป็นไทเทเนียม ตัวถังทำจากไทเทเนียมจริงๆ นี่เลย Design Language แบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ตัดขอบตัดมน อย่างนี้เลย บางแบบนี้ เหมือนกันเลย ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตกใจไหมเอ่ย กับดีไซน์ที่ MacBookPro ออกมาให้เรา ว้าว หลายๆคนก็ต้องบอกว่า พี่มันก็มีอะไรใหม่ๆนะ พี่ดูขนาดหน้าจอสิ มันมีตั้ง สิบหก แล้วก็ สิบสี่ นิ้วใช่ไหมครับ สมัยก่อนมีมาให้ สิบเจ็ด นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว สิบสอง นิ้ว แล้วก็มีตัวกลางมาให้ด้วยนะ สิบสี่ นิ้ว มีให้สามขนาดเลย อ้าว Apple เคยให้สามขนาด เดี๋ยวนี้ให้สองขนาดเอง แล้วก็ <laughs> ยังก็ยังไม่จบนะครับ ก็บอกว่าอีกว่า เฮ้ยพี่ พี่เห็นตัวอักษรข้างล่างป่ะ ที่เขา engrave เป็นรูร่องลึกขึ้นไปเขียนว่า Mac Pro มันว้าวมากเลย วัสดุมันดีมากเลย อันนี้ขอเทียบกับ Dell เนาะ Dell ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เอาเป็นไงเอ่ย Vostro ก็เขาก็มีนะ ยี่ห้ออื่นเขาก็ทำนะ เป็นตัวอักษรร่องลึกลงไปแล้ว แล้ว Apple มันเดินตรงไหนต่อ คีย์บอร์ดไงพี่ คีย์บอร์ดเนี้ยใหม่ล่าสุดเลย Apple เปลี่ยนกลับมาใช้คีย์บอร์ดแบบปุ่ม อ้าว ยี่สิบ ปีที่แล้วใช้ปุ่มนี่ อ้าว แล้ว Touch ไอ ดี ของ you Touch Bar ของ you เอ่อ ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือจะสู้ Mechanical ใช่ไหม อย่าได้พูดถึง Butterfly Keyboard ด้วยที่ Apple ทำผิดพลาดกับคีย์บอร์ดในแล็ปท็อปของเขามาพักใหญ่แล้วนะ จริงๆแล้วมันต้องตื่นเต้นกับคีย์บอร์ดตัวใหม่ไหมเนี่ย อืม พี่มันมีพอร์ตชาร์จตัวใหม่ พอร์ตชาร์จที่ชื่อว่า MagSafe ไง อ้าว MagSafe เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหก อยากดูโบรชัวร์ไหม <laughs> เดี๋ยวหาให้อ่าเพียงแต่ว่าอ้าวสิบห้า ปีผ่านไปกลับมาใช้ MagSafe เหมือนเดิมอ้าวมันเสถียรมั้งอืมหรือว่าไฟ Thunderbolt มันไม่พอ หรือใครเอาไปชาร์จรุ่นใหม่มี Quick ชง Quick Charge แล้วมันบึ้ม I don't know ยังขยี้ต่อนะครับ ความบางของตัว PowerBook G โฟร์ นะ สมัยนั้นปี สองพันสาม เขาบางเพียงหนึ่งนิ้ว อ้าว Apple เวลาผ่านมา ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ลงไปจาก ยี่สิบห้า มิล เหลือ สิบเจ็ด มิล กล้าพูดเนาะ มันก็บางขึ้นแหละ แต่ว่ามันตั้งกี่ปีเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้ หลายๆคนคิดถึงมากก็คือโลโก้ฝาละฝาหลังที่เป็นรูป Apple เนี่ย โลโก้เรืองแสงของเขานะ หายไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ หายไปหลายปีมากแล้วครับ กลับมาได้หรือเปล่า เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ย เดี๋ยวนี้ แอล อี ดี มันก็น่าจะไม่แพงไหม ก็ไม่ต้องทำรูใหญ่มากก็ได้เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชมนะครับว่าเขาไม่เยอะแล้วเนาะว่าไม่มีอะไรใหม่แต่จริงๆอ่ะ มุมมองของ Apple เนี่ยเขามีความต่างจากพวก ซี พี ยู พวกตระกูล เอ็กซ์ แปดสิบหก Intel เอ เอ็ม ดี พอสมควร เขาได้ คำนึงถึง efficiency ของงานนะครับผม ไม่ให้ loss ไปเป็นค่าความร้อนเนาะค่าวงจรค่าความร้อนต่างๆมากมาย มันก็เลยทำให้เป็นครั้งแรกที่ Mac Pro นะครับผมสามารถใช้งานดูวิดีโออย่างเดียว Playback อย่างเดียวไม่ได้ดูอะไรที่ซับซ้อน ใช้งานได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงโหเกิน ยี่สิบ ชั่วโมงเกือบวันนะชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้เกือบวันถือว่าไปได้ไกลมาก ก็ถือว่า Apple ชาญฉลาดมาก ถือวิกฤตเป็นโอกาสที่มีปัญหากับ Intel ครั้งนี้ และ Intel ก็ไม่สามารถต่อยอดได้พัฒนาชิปตัวเอง แล้วก็คำนึงถึงประสิทธิภาพ และก็การประหยัดพลังงานเป็นหลัก ก็ทำให้ Apple เป็นดาวเด่นขึ้นมาเลยในงานนี้นะครับ แต่ก็ดูราคากันดีๆนะ ใครจะอัปเกรดไปเป็นตัว M1Pro M1Max นะ ก็เก็บเงินกันดีๆนะครับผม หรือว่าเก็บไตไว้ดีๆเนาะ มันแพงมากเลยจริงๆนะครับ เราก็ Civilize IT ก็ย้อนกลับมาให้ดูเนาะว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่ Apple เขาเอามา announce เนี่ย มันมีอะไรใหม่จริงๆบ้างนะครับ ผมก็ยังในความเห็นผมผมก็ยังมองว่า Apple เป็นจอมกักนะเขามีเทคโนโลยีแต่เขาไม่ออก เขาไม่ออก แต่ด้วยความที่เขาไม่ออกอ่ะ คือถ้าเขาออกตอนนั้นอ่ะมันก็พังไง เขาก็ประวิงเวลารอให้ผู้ใช้พร้อมตลาดพร้อมอะไรพร้อมหลายๆอย่างเนาะ แล้วค่อยออกทีเดียวนะครับผมในเวลาที่พร้อมในเวลาที่สร้างผลกำไรได้ ก็ช่อง Civilize IT ก็เป็นช่องที่ติดตามเทคโนโลยีทั้งเก่าทั้งใหม่เปลี่ยนผ่านนะครับผม ส่วนใครอยากดูไอตัว โบชัวทั้งเซ็ตว่าพุทธมีอะไรบ้างเนี่ยครับ พุทธเก็บไว้ตั้งแต่ตอนไหนเริ่มที่โมเดลไหนเยอะแค่ไหนครับ ก็อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู ประวัติศาสตร์ของ Apple จริงๆนะครับ เราเริ่มกันไปที่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลย เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผม Subscribe มาเป็นชาว Civilize IT ให้กำลังใจยูทูบเบอร์คนนี้นะครับ ให้มีคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ให้ชาวศิวิไลซ์ได้ดูกัน ได้หวนรำลึกถึงอดีต ได้หวนถึงแง่มุม ยังจำได้ไหมครับอ่าอะไรต่างๆเนาะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Back in ninety-nine, I had no idea. My